สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวครับ รีวิวนี้นะครับเป็น E แอนด์ ซี นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้เป็นโมเดล เอส อาร์ ยี่สิบห้า นะครับ Stoner Rifle หรือตัว เจ็ดจุดหกสอง body ใหญ่นะครับ เฟืองเป็นหัวท้ายแบริ่งลูกสูบฟันเหล็กเฟือง สิบเก้า ฟันนะครับตัวนี้ E แอนด์ ซี ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยนะครับ มา เรามาแกะกล่องดูไปพร้อมๆกัน เปิดมานะครับ เราจะเจอกับคู่มืออ่ามีคู่มือมีโปสเตอร์มาให้อยู่แล้วนะครับของ E แอนด์ ซี เนาะ แล้วก็มีตัวปืนกับแมกกาซีนนะครับ ในกล่องมีแค่นี้นะ มีแค่นี้ ตอนนี้ที่ร้านที่เหลือก็จะเป็น body เอส อาร์ ยี่สิบห้า หรือว่าเป็น body ใหญ่แบบนี้นะครับ แม็กก็จะได้หนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีน แม็กเป็นแม็กแบบ stand นะครับ เป็นแม็กแบบใช้ speed loader กดลูกเข้านะฮะ ข้อดีของแม็ก speed loader ก็คือลูกมันขึ้นทุกนัดนะครับ ขึ้นทุกนัดจนหมด ตัวปืนสวยงามมากๆเลยนะตัวนี้นะ เป็นชุดหน้า King Arm นะตัวนี้นะ ดูเรียบหรู ดู แบบ ดูเหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะ ก็ ในท่ออ่ะดูในท่อนะ ท่อในนะ เขาจะ ซี เอ็น ซี มาเป็นเป็นเป็นรูเป็นรูดูสวยๆนะฮะ ท่อในก็เจาะมาสวยๆแบบนี้เลย เล่นลวดลายของท่อ นะครับ ให้ดูข้างในดูมีสามมิติเนาะ ปลอกลดแสงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปลอกลดแสง เอส อาร์ ยี่สิบห้า ศูนย์หน้าพับได้นะครับ ศูนย์หลังก็พับได้ อ่า นี่ฮะ body ปะ ขออนุญาตเอากล่องออกก่อน เรามาดู ความยาวของตัวปืนกันนะครับ น่าจะไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับเพื่อนๆตัวนี้ น่าจะเป็นตัว เอส อาร์ ยี่สิบห้า ที่ ดูแล้วน่าจะดูสั้นที่สุด ใช่ไหมน้องนัทหน้า แปดสิบเก้า เซนนะครับ ตัว เอส อาร์ ยี่สิบห้า ที่เป็นตัวสีทรายตอนแรกเราเจอเมตรกว่าเลยเมื่อกี้นะ เมตรกับแปดเซนเนาะ แต่ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่สามารถสไลด์ท้ายได้นะครับ นี่ปรับได้ห้าระดับ ถ้าดึงท้ายสุดจะยาวที่ เก้าสิบแปด เซนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร ไซส์เดียวกับ เอ็ม สิบหก เนาะ แต่ตัว body เนี่ยเป็น body เจ็ดจุดหกสอง นะครับ ไรเฟิล เจ็ดจุดหกสอง คันหลังดึงมาปุ๊บเห็นไหมฮะ อ่า แผ่นคัดปลอกดีดออก แล้วก็สามารถกดตัวนี้ แผ่นคัดปลอกดีดกลับนะครับ ทางฝั่งนี้ก็สามารถกด อ่า <laughs> สามารถกดตัวนี้นะครับ กดโบตัวนี้ แผ่นตัวนี้จะดีดกลับ ผมกดตัวนี้นะ กดตัวนี้ แล้วก็ปุ่มปลดแม็กมีสำหรับคนถนัดมือขวาแบบผม หรือจะใช้นิ้วโป้งจับแม็กแล้วก็กดทางฝั่งนี้ก็ได้นะ ปลดแม็กได้สองฝั่ง ปลดโบได้สองฝั่งนะครับ ปุ่มปรับโหมด สำหรับคนถนัดมือขวาแบบผม แบบนี้นะ ปุ่มปรับโหมดปรับได้สองฝั่งกับทาง ทางนี้ อ่ะสมมติว่าถนัดข้างซ้ายก็ใช้นิ้วโป้งปรับแบบนี้ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้ ง่ายๆเลย ปรับโหมดได้สองฝั่ง พันท้ายสไลด์เท้าออกแบบนี้นะครับ มี รางติดอุปกรณ์เสริมอยู่ด้านหน้าของชุดหน้านะครับใต้ลำกล้อง ยี่สิบ มิล มีด้านล่างมีด้านซ้ายด้านขวามีให้ครบหมดเลย ราคาปืน ราคาปืนน่ารักมากรุ่นนี้ E N C เก้า หนึ่งศูนย์ นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ แปดพันห้าร้อย บาทครับเพื่อนๆครับ แปดพันห้าร้อย บาทมีสีดำสีเดียวนะจ๊ะสีดำสีเดียว แปดพันห้าร้อย เพื่อนๆจะเล่นได้จะต้องมีตัวชาร์จกับแบตเตอรี่นะครับต้องมีแบตเตอรี่กับตัวชาร์จด้วยนะครับ แบตเตอรี่ก้อนเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวชาร์จก้อนอ่าสี่ร้อยนะครับแล้วก็ลูกกระสุนปืนถุงสองร้อยห้าสิบ บาท ค่าขนส่งอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับสามร้อยสามสิบหรือสามร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับ จะคิดไปชุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย รวมรวมค่าขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆเอา เก้าพันห้าร้อย บวกกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บวก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ดิ แปดพันห้าร้อย ครับตัวพื้น แปดพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย อีกแล้ว แปดพันห้าร้อย บวก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจะตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นกับสองร้อย นะรุ่นนี้นะครับ หนึ่งหมื่นกับสองร้อย แล้วก็ ถ้าใครซื้อแต่ปืนนะครับก็ มันจะตกอยู่ แปดพันแปดร้อย เนาะ แปดพันห้าร้อย บวก สามร้อย แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้แนะนำของแต่งผมจะแนะนำเป็นขาทราย วี แปด ของ King Arm อ่าทีนี้ เมื่อกี้เราทำรีวิวไปแล้วก็แต่งให้ชม ใส่กับอะไรก็ใส่กับอะไรก็หล่อขาทรายตัวนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท กด ตั้งมาก่อน กดกดกดแล้วก็บิดมาอย่างนี้นะครับตั้งมาก่อนแล้วก็กดตัวนี้ เปิดกดตัวนี้แล้วเปิดออก นะครับแล้วก็ เอาขาทรายมาเสียบกับปืนตรงนี้ แล้วล็อกครับ โชเดนี่ล็อกละ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใส่ scope นะครับพับส่วนหน้าส่วนหลังลงก่อน scope เราแต่งให้ชมในคลิปนี้เป็น Vision King นะครับตัวนี้ ของเราจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับ เป็น scope ยิงเร็วแบบนี้นะครับมีไฟให้สามสี ขออนุญาตแนะนำเรื่องไฟก่อน เปิดฝา pop-up หน้าหลังขึ้นนะครับสามารถดึงซูมได้ถึง หนึ่งจุดห้า เท่านะครับในระยะตาเปล่าปกติแล้วก็สามารถ ปรับซูมได้ถึงสี่เท่านะครับกำลังขยายสี่เท่า แล้วก็มีลูกเล่นก็คือสามารถปรับ บนล่างซ้ายขวาได้ด้วยเอามือบิดนะครับบิดเสร็จปุ๊บก็สามารถล็อกด้วยแหวนละแหวนแหวนข้างล่างตรงนี้ล็อกนะครับล็อกไม่ให้หมุนนะครับตัวนี้นะแล้วก็มี scope ก็จะมีรางติดอุปกรณ์เสริมใส่เลเซอร์ใส่อุปกรณ์เสริมได้นะครับทีนี้ ไฟ อ่าไฟหมุนตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัว G ตัว G นี่ก็คือตัว green หรือปิดนะครับถ้าเราเราบิดมาที่ G สีเขียว จุดที่หนึ่ง นะครับ สอง สามแสงก็จะเข้มลงนะครับแล้วก็มาที่ตัว B ก็คือ blue ก็จะเป็นปิดนะครับ blue ถ้าเกิดมา blue หนึ่ง blue สอง blue สามก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะแล้วเป็นตัว R นะครับ red หนึ่ง สอง สามแล้วก็ปิดแล้วก็วนมาที่ ตัวเขียวนะครับ scope สามารถปรับแสงได้สาม volume เนาะ สามพันสองร้อย บาทนะครับ เราแต่งให้ชมนะ เป็นตัวอย่าง เอามือหมุนตรงนี้ออกนะครับ ราง แล้วก็ เอามาวางตรง upper อ่ะ วางให้ลงร่องนะครับ แล้วก็หมุนล็อกครับ นี่ประมาณนี้ หมุนล็อก เท่ไปอีกแบบหนึ่งสวยเลย หล่อเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถุงลูกปืนหนีกัน อ่า นี่เห็นตัวเต็มๆเลยนะครับ อ่า ปืน แปดพันห้าร้อย นะครับ บวกชุดพร้อมเล่น หนึ่งพันสองร้อย จะเท่ากับ หนึ่ง เอ่อ เก้าพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ปืน แปดพันห้าร้อย บวก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ ชุดพร้อมเล่นรวมส่งเนาะ หนึ่งหมื่นกับสองร้อย สโคปตัว สามพันสองร้อย ครับเพื่อนๆครับ หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ บวกขาทราย หนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เซ็ตทั้งหมดที่เห็นตรงนี้นะ หล่อๆแบบนี้เลย ไซส์กำลังพอดีครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็เอาง่ายๆมันเป็นทรงทรงเดียวกับพวก เอ็ม โฟร์ เนาะ แต่เราได้ body ใหญ่ เราได้เสื้อเกียร์ที่ใหญ่ขึ้น จากลูกสูบ สิบหก ฟัน เป็นลูกสูบ สิบเก้า ฟัน สามารถอัพแรงได้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ บวกนะตัวนี้นะ ก็ ห้าร้อย บวกอะแต่งกำลังพอดีพอดี ยิงแม่นยำ ยิงสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถใส่ท่อยาว ห้าศูนย์เก้า หรือจะใส่ท่อ หกห้าศูนย์ ก็ได้ แล้วก็ใส่เก็บเสียงนะครับ สามารถถอดปลอกลดแสงและใส่เก็บเสียงคุมได้ ใส่เก็บเสียงตัวใหญ่ๆสักแปดนิ้ว สักหกนิ้วอีกสักตัวหนึ่ง ก็ดูหล่อดี เก็บเสียง เก็บเสียง นี่เรามีเก็บเสียงใหญ่ตัว แปดร้อยห้าสิบ อย่างนี้นะ ถ้าใส่ก็ประมาณนี้ ก็แต่งได้ครับ แต่งได้อีก แต่งให้ชมเป็นตัวอย่าง หล่อไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ชุดเดนะครับ จบประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าแต่ง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ แต่งประมาณนี้ โอเค ต่อมาเรามาใส่แบตเตอรี่ครับ แนะนำวิธีการชาร์จแบตก่อน แบตเตอรี่ที่อยู่ในกล่องตัวนี้กับตัวชาร์จนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ คือตัวชาร์จถ้าเราเปิดกล่องมาเราจะเจอกับสาย เราเอาสายมาต่อเข้ากับกล่องชาร์จ แล้วเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ เขาจะเป็นหม้อแปลงแปลงไฟให้นะครับ แล้วเราก็เอาขั้วสีขาวที่เราใช้ที่มันอยู่ที่แบตนะ เป็นตัวชาร์จนะครับ ขั้วสีขาวเป็นตัวชาร์จ ส่วนสายสีดำกับสายสีแดงนี่เป็นขั้วใช้งานนะครับ เราจะเสียบตรงขั้วใหญ่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ ถ้าขั้วเล็กตัวนี้จะเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์ แบตมันจะเสียบไม่ได้นะครับ มันจะเสียบไม่เข้าช่องนะ วิธีการชาร์จก็เสียบเข้ามาตรงๆแบบนี้ ถ้าเราเห็นสีเขียวขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเซลล์ที่สามเต็มละ เซลล์ที่หนึ่งกับเซลล์ที่สองยังไม่เต็ม ก็กำลังชาร์จอยู่ ถ้ามันเต็มมันจะเป็นสีเขียวเรียงกันสามเม็ด ข้อควรระวังก็คือห้ามให้แบตหมด แบตอ่อนต้องรีบชาร์จ ถ้าแบตยังไม่หมดชาร์จได้ไหมได้ได้ครับ สามารถชาร์จได้ร้อยครั้งพันครั้ง ถ้าชาร์จชาร์จอยู่อยากเล่นทำไงครับ ดึงดึงออกไปเลยครับ ดึงออกไปเล่นได้เลยนะครับ แต่ห้ามให้หมดนะ จำไว้เลยว่าห้ามให้แบตหมด ก็รุ่นนี้ง่ายๆครับ มีสองวิธีก็คือกดท้ายตรงนี้นะครับ กดซ้ายกดขวามันจะมีเดือยซ้ายขวานะครับ กด กดแล้วก็สามารถเปิดพันท้ายออกมาแล้วก็ นะ แล้วก็หา หาอะไรก็ได้มาค่อยๆค่อยๆง้างตัวนี้ออกนะครับง้างตัวนี้ออกประมาณนี้ แล้วดันท้ายเข้าไปสุดครับเราจะเจอกับแจ็คเสียบ แจ็คเสียบสายเนาะหรือหรือนะครับ ถ้าเราไม่เราไม่ชอบชอบถอดแบบนี้นะ ถ้าเป็นผมอ่ะผมชอบอย่างนี้ เดี๋ยวใส่ให้ตรงขั้วก่อน ถ้าเป็นผมผมชอบอย่างนี้ เพราะพันท้ายมันเป็นพันท้ายเครนมันง่าย ผมชอบอย่างนี้ สไลด์ท้ายเข้าออก ดึงมาจนสุดครับแล้วจับตัวนี้นะดึงลง แล้วสไลด์ออกแบบนี้ อันนี้ง่ายกว่า ดึงลงแล้วสไลด์ออกนะครับง่ายกว่า ขออนุญาตนะ หาแจ็คมันก่อน โอ้ลูกพี่ยัดเส้นลึกเลย โรงงานเขาทำมานะครับนี่นี่เราเจอขั้วแล้ว ขอใช้ตัวช่วยเป็นไขควงนะครับค่อยๆแงะเอาสายออกมาเจอแล้วนี่ แล้วก็เสียบ แบตเตอรี่เข้าไปในแกนพันท้ายแบบนี้นะครับแล้วก็ ต่อขั้ว ให้กับแบต นี่คือขั้วใช้งานอันนี้คือขั้วชาร์จนะเวลาเก็บก็พยายามพับสายนะครับม้วนม้วนม้วน เข้าใส่ไปในแกนพันท้ายนะ ประมาณนี้ ให้มันอยู่แบบนี้นะครับ ลองฟังเสียงก่อนว่าแบตโอเคไหม safe นะครับ semi แล้วก็ full auto นะครับ โอเค safe แล้วก็เวลาใส่ท้ายก็ค่อยๆสวมเข้ามาครับอย่าให้มันโดน อย่าให้สายมันพันท้ายมันไปหนีบสายนะครับหรือว่าไปโดนสายนะพยายามจัดระเบียบมันดีๆนิดนึงนะครับ ดึงลงครับ เหมือนเดิมครับเวลาใส่ ดึงลงแล้วก็สไลด์เข้ามา นิ่มๆแบบนี้เลย พันท้ายตัวนี้โอเคใส่แบตง่ายนะครับ อ่ะเสร็จแล้วใส่แบตต่อมา วิธีการใส่ลูกครับ ปลดแม็กออกก่อน นะครับวิธีการใส่ลูก ใช้ speed loader นะครับ speed loader อ่าลืมบอกไอ้ speed loader ตัวนี้มันต้องใช้กับแม็ก ถ้าเกิด ใครซื้อที่ร้านผมแถมนะครับตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ในเซตนี้ผมแถมให้นะครับก็ กดเปิด speed loader เคลียร์เปิดฝา นำลูก บี บี นะครับ มาใส่ใน ลูกหกมิลนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ มาใส่ในนี้ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วเอาลูกตรงนี้มากดลงตรงนี้ ถ้าเราเห็นว่าลูกไม่ลงเราก็เขย่าครับเขย่า ให้ลูกมันไหลลงตรงช่อง แม็กมันจะใส่ได้อยู่ประมาณสัก speed loader จะใส่ได้ เก้าสิบ นัดนะครับ เต็มเต็ม speed loader จะใส่ได้ เก้าสิบ นัด แต่แม็กมันจะใส่อยู่ประมาณสัก ร้อยยี่สิบ นัดนะครับ แม็กตัวนี้นะ เป็นแม็ก เอส อาร์ ยี่สิบห้า ถามว่าแม็กแบบนี้แต่ว่ามีปั่นเกาตูดมีไหมมีครับ ตัว หกร้อยห้าสิบ บาท มีขายนะครับ มีขาย อันนี้เราใส่แค่ทดสอบความแรงเฉยๆเนาะ วับ มาครับ เรามาดูความแรงปืนกัน ยิงยิงแมวได้ไหม <laughs> หลับครับ โอ้ตัวนี้แรง ตัวนี้ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด สี่ร้อยยี่สิบสี่ เดี๋ยวปรับ full auto ก่อนนะครับ สี่ร้อยยี่สิบเก้า rate สิบหก บอล สิบ สิบหก สิบเจ็ด บอลประมาณนี้ครับ body ก็เป็น Stoner Rifle สวยๆ ลืมบอกตัวนี้ body เป็น body เหลี่ยมนะครับ ปืนตัวนี้นะ body มีเหลี่ยม มีสัน มีเว้า มีโลโก้สวยๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ เจ็ดจุดหกสอง เอส อาร์ ยี่สิบห้า ก็แรง สี่ร้อย กว่านะครับ save โอเค คือตัวปืนพวกนี้นะครับ โดยมาตรฐานมันจะแรงอยู่ประมาณสักไม่เกิน สี่ร้อย หรือ สี่ร้อย กว่าๆประมาณนี้ บางกระบอกก็อาจจะแรง บางกระบอกก็อาจจะไม่เกิน สี่ร้อย แต่โดยทั่วไปแล้วมันสามารถแต่งหรือปรับจูนได้นะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้ถ้าเพื่อนๆชอบตรงนี้นะครับ ก็แคปหน้าจอแล้วแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถ add Facebook หรือ add Line เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับสำหรับปืนตัวนี้ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ รหัสรุ่น E N C เก้าหนึ่งศูนย์ ครับผม Body Stoner Rifle เอส อาร์ ยี่สิบห้า สนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นเพื่อนๆ add Facebook หรือ add Line เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้ เพจที่ร้านชื่อห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปาง แล้วก็ ไอ ดี Line เป็น แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน Shop ครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ